ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับอุลตร้าแมนภาคที่3ในเรื่องของอุลตร้าแมนเซเว่นนะครับผม
神戸の港にエダン星人の送り込んだスーパーロボットが現れた。
อ่ะ อันนี้จะเป็นสัตว์ประหลาดที่ชื่อคิงโจนะครับผมเป็นสัตว์ประหลาดที่
その特殊合金でできた装甲は
อึดสัตว์อ่ะมันเป็นเหล็กทั้งตัวนะครับ
セブンといえども破れない。新兵器ライトン R30 が到着するまで神戸港が破壊されるのを防ぐのだ。
เหมือนมันจะบุกทำลายฐานทัพอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ก็เซเว่นผมดูนะครับแต่ดูไม่จบนะรู้สึกว่า มันไม่ใช่แนวครับแต่สนามว่าสนุกไหมสนุกนะครับ ผมดันไปชอบอุลตร้าแมนฮาโลอุลตร้าแมนแจ็คมากกว่านะครับ อ่ะ เซเว่นนี่เป็นอุลตร้าแมนคนที่2นะครับผมของ พี่น้องอุลตร้าเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ พังเรือให้หมดนะครับอย่าให้มันได้จับเรือนะไอ้นี่มันจับเรือแล้วมันจะโกงนะครับผม ทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ ไม่เข้านะครับตอนนี้ก็คือต้อง ต่อเลือดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคมาแล้ว
完成したライトンR30 爆弾を乗せたポインターが
เราต้องรีบวิ่งไปจับมันนะครับไม่งั้นเราจะ
神戸の港に走り込んできた。
ถึงจะสู้มันได้นะครับ <coughs> โอ้ย มันเข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยจับ โอเค ปึ๊บจับแล้วเขาก็ยิงนะมันก็จะบางลงนะ เรียบร้อยนะครับ มันก็กากแล้วคราวนี้เราก็กระทืบมันได้เลยนะครับผม คิงโจ เริ่มบ่อยเข้าแล้ว ทุ่มเลยทุ่มแรงมากนะ อันนี้ไปกินก่อนทีนึง เรียบร้อยครับปิดโดยทำไม่ตาย <laughs>
ミッション成功。
เรียบร้อยนะครับผมเจอกับเบมสตาร์ใช่ไหมเขาเรียกเบมสตาร์หรือเปล่า นี่ก็เป็นสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนแจ็คนะครับ โอ้โหดูรู้เยอะนะ ผมก็ดูอยู่แค่บางเรื่องครับดูจบล่าสุดก็แค่ทีก้านะเอ้ย ไดนานะผมที่ผมดูจบ ล้มเลย ยังหันหลัง ยังหันหลังอยู่ เก่งเหรอวะเก่งเหรอวะ นี่ก็เป็นคนที่ทำให้อุลตร้าแมนแจ็คที่ต้องมาขอความช่วยเหลือจากอุลตร้าแมนเซเว่นกับอุลตร้าแมนเลยนะ จากอุลตร้าแมนเซเว่นเลยนะ นี่เป็นโยนเม็ดนะครับผม เม็ดแตงโมหรือเปล่าฮะ เบานะ skill นี้ไม่ได้แรงอะไร โอ้โหตายนะครับผมแรงจัด ไม่แรงครับผมมันใกล้ตายอยู่แล้ว ไปครับผมเราไปดูตัวที่2ครับจะเจอตัวอะไรเซเว่นวินในเรื่องเดียวนะครับก็ น่าจะจบแค่ในเรื่องเดียวนะโอ้โหเจอกับลูกศิษย์นะผมเลโอนะครับผม นี่ลูกศิษย์เราเลยนะครับในคนนี้ เป็นอุลตร้าแมนที่ระยำตำบอสที่สุดเลยนะครับโดนแบบโดนซ้อมหนักที่สุดแล้วที่ผมดูวาเลโอ แต่จริงๆแล้วอุลตร้าแมนเลโอนี่เขาไม่ได้อยู่ในดาว 78 นะครับเขาอยู่ในดาว เป็นศิษย์นะจะสู้อะไรกับอาจารย์นะ กระดูกมันคนละเบอร์ โดนไอสลักเกอร์ไปก็ตายนะครับ โอ้โหนี่เขามีสัตว์นะครับผมเขามีสัตว์ เอาน้ำแข็งจิ๊จิ้วไปกิน เรียบร้อยนะครับผม เป็นศิษย์คิดจะสู้อาจารย์นะมันเป็นไปไม่ได้ อีสานเฉย อ่ะโอ้โหเพิ่งตบเลโอไปนะผมไอ้นี่มาต่อเลยครับมนุษย์ดาวแมกมา ทหารเดิมนะครับผมจะเปลี่ยนตัวใหม่นะอันนี้มันยังสู้กับเราในเรื่องอยู่นะตัวนี้ มันได้ทีมเอาใหญ่ โอ้โหปาดไม่ยั้งเลยฮะในวันนี้ เฮ้ย ถ้าเราแพ้มนุษย์ดาวจุดกอกนี่เราจบเลยนะ เพิ่มเลย เอาไปถึง นี่ไงเพิ่มหูไปเลย ออกไอคาแรคเตอร์ไปก่อนหนึ่งที นี่ไง นี่ไงทำไปตายใหญ่ไปเลย เรียบร้อยนะครับผมล้มไปดิรออะไรอ่ะ แต่ในเรื่องเราแพ้มันนะเพราะมันมีสัตว์ประหลาดช่วยนะครับอีก2ตัวนะตัวหักขาด้วยมั้งที่ผมจำได้ อ้าวเฮ้ย ทำไมโซฟี่ทำอย่างนี้ล่ะพี่ พี่อยากสู้กับน้องเหรอ ได้ข่าวว่าลำแสง M78 โหดมากใช่ไหมพี่ 3 ทุ่มเลย แต่นี่ก็เป็นอุลตร้าแมนที่ไปเรื่องไหนก็โดนตบนะครับผมโซฟี่ น่าสงสารจริงๆนะครับผม ไปในเรื่องของซีโร่ก็โดนเบเรียลตบไปในเรื่องของฮาโร่ก็โดนสัตว์ประหลาดนกจิกตายนะครับ คนนี้ไปในเรื่องของอุลตร้าแมนเอกก็โดนแช่แข็งนะครับ ทุกเรื่อง <laughs> ไปเรื่องไหนคือชิบหายครับผม นี่โดนลำแสงทีเดียวตายไปเลย โอ้โหแรงจริงแรงเกือบตายแล้วผม โอ้โหพี่แต่ พี่ก็เกินไปพี่ก็โหดเกิน เนี่ยผมไปแล้วเขาเป็นเราต้องให้เขาแบบ ดูมีนี่หน่อยนะเขาเป็นพี่เรานะครับผม <laughs> จะสู้กันนานเกินแล้วแหละพี่น้องคู่นี้ เกือบตายนะผมโดนน้ำแสง F78 ไปนะแรงจริงครับแรง ทีเดียวนะครับหมดหลอดนะโอ้โหแรงจัด อ้าว พี่กลับมาเจอโจทย์ตัวเองซะงั้น ผมไม่รู้ว่าเขาจะโดนพยายามทุกทางแต่ผมลองใช้ทุกทางดูเลย นี่จะเป็นทางสุดท้ายแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น บล็อกเก่งเหลือเกินไอ้หนุ่มนี่มันบล็อกเก่ง ที่ผมไม่กดบล็อกนี่ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่า ปุ่มผมเนี่ยมันไม่มีนะปุ่มบล็อกอ่ะมันเลยต้องปล่อยให้โดนไปนะโคตรโคตรแย่เลย คือผมไม่รู้ว่า ผมไม่ได้เล่นใน PS2 ตรงๆนะผมโหลดจากในโหลดเป็นโปรแกรมมาเล่นนะครับแล้วก็จำลองเอามันเลยแบบ ปุ่มบางอันมันไม่ครบนะครับ มันก็เลยทำให้แบบ ปุ่มบางทีปุ่มไม่ครบก็เลยทำให้กดบล็อกไม่ได้อย่างเงี้ยครับปุ่มอย่างเงี้ยผมไม่สามารถเล่นกับไม่เล่นในเรื่องคอสมอสไม่ได้นะครับเพราะ โคตรแย่ <laughs> ผมก็คงจะไม่เล่นให้ดูหรอกครับเพราะว่ามันเล่นไม่ได้นะครับอาจจะเป็นเล่นตัวละครในคอสมอสให้ดูเฉย โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับก็ในเรื่องของ Ultraman 7ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์กันได้นะครับอยากให้เล่นตัวอะไรหรือยังไงก็บอกได้เลยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย